ลงทุนกับชิบะเท่าไหร่ถึงจะคุ้ม เดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย
Coin
อยากฝาก Shiba Inu และได้ดอกเบี้ยเยอะ ผมแนะนำกระดาน OKX Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมคอนเทนต์ชิบะแล้วก็ PEPE ด้วยกัน ก็จะมีข่าวไม่เยอะในวันนี้ ก็จะนำเสนอเหรียญมีมก่อนแล้วกัน ผมฝากนะครับกระดาน OKX ไว้ ท่านใดสนใจฝากชิบะเอาไว้นะครับ ก็มีดอกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถเข้าไปฝากได้เลยในช่วงนี้ก็มีโปรจัดพิเศษ รวมถึง PEPE นะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปแบบการเอิร์นก็มีดอกประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ รวมถึง บี ที ที ซี นะครับ ช่วงนี้ก็มีดอกถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มากกว่ากระดานหลายกระดานและกระดานอื่นด้วยนะครับ บี ที ที ซี ไม่มีฝากไม่ไม่กี่กระดานหรอก BitTorrent นะครับ งั้นวันนี้เรามาเข้าสู่ตัวของชิบะก่อนนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะสำหรับกระดานโอเคนะครับ วันนี้เรามาเข้าถึงชิบะก่อนนะครับ เนื่องจากว่าชิบะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสร้างรายได้ประมาณ หนึ่งล้าน ห้าล้าน แล้วก็ สิบล้านนะครับ แต่ก็ต้องย้ำว่าอันเนี้ยเทียบแค่ all time high เดิมคือ แปดพันแปดร้อยสี่สิบห้า ที่ศูนย์สี่ตัว ซึ่งมันก็จะตรงกับตอนประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในช่วงตลาดกระทิงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็หลังจากนั้นก็ลดลงนะครับ ประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากจุดราคาสูงสุดนะครับ ตอนนี้ก็รอว่าจะมีการฟื้นตัวเมื่อไหร่ ก็ต้องดูกันนะครับ เขาบอกว่าหากสร้างรายได้ล้านดอลลาร์นะครับ เมื่อชิปเนี่ยกู้คืนจุดสูงสุดได้เนี่ย คุณต้องถือโทเค็นชิบะจำนวนประมาณ สิบเอ็ด หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับ หรือ สิบเอ็ดจุดสาม พันล้านเนี่ยนะครับ จากราคาปัจจุบันที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ฉะนั้นโทเค็นก็ประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม พันล้าน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย เนี่ย ก็มีมูลค่าประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ หากคุณจะได้ผลตอบแทนสัก ห้า ล้านนะครับ คุณจะต้องถือโทเค็นชิบะอย่างน้อยประมาณ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านนะครับ คือประมาณ ห้าสิบหกจุดห้าพันล้านนะครับ ก็คือมา ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านประมาณนั้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันโทเค็นนะนะครับ ของชิบะก็อยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ สี่ตัว เจ็ดพัน ใช่ไหม ถ้าเกิดจะไป all time high เดิมก็ทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะแตะเงินนะครับ ประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์ นะครับ ถ้าเกิดจะกู้คืนจุดนี้ ซึ่งต้องมีมูลค่าประมาณ สามแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ จากการที่คุณลงทุนประมาณนี้ ในกรณี สิบ ล้านนะครับ คุณจะต้องถือโทเค็นเนี่ยจำนวนประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ห้าสิบแปด ล้าน นะครับ ประมาณล้านชิป นะครับ ฉะนั้นโทเค็นที่เรียกคืนถ้าเกิดมัน all time high ได้ก็ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านเหรียญนะครับ ในราคาประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ ซึ่งเป็นราคาปัจจุบันนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นราคาคร่าวๆที่ ที่คุณจะต้องถือแหละ แต่ส่วนตัวผมไปหาเหรียญแบนหรือเหรียญอื่นดีกว่านะครับ คุณมีแค่สักประมาณ สิบ ล้านร้อยล้านก็พอแล้วนะ นะครับ เพราะว่ามันยาวมันนานแน่นอนนะครับ มันสู้เหรียญเล็กไม่ได้ เพราะว่าเหรียญเล็กมัน Market Cap มันต่ำกว่านะครับ ชมข้อมูลของ PEPE ด้วยกันนะครับ PEPE ตอนนี้ เนื่องจากมีนักวิเคราะห์คนหนึ่งนะครับ ชื่อซาชา ผู้ร่วมก่อตั้ง Arcanum Venture นะครับ เขาก็วิเคราะห์ธุรกรรมต่างๆนะครับ เราก็ เป้าจริงๆอ่ะที่เขาทำการวิเคราะห์เนี่ย เขาตั้งใจที่จะตรวจสอบธุรกรรมของ PEPE เพื่อจะรู้นะครับว่าตกลงแล้ว PEPE มีความเคลื่อนไหวยังไงบ้าง ทำไมราคาถึงร่วงลง นะครับ เอาแหละนะครับ จุดนะครับที่ PEPE เนี่ยเห็นได้ง่ายๆนะครับ คือโทเค็นจำนวนประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถูกโอนไปอย่าง Liquidity Pool หรือ แอล พี อย่างรวดเร็วนะครับ และก็ มีการอัปเดตบนเว็บไซต์ด้วย นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เห็นนะครับว่า PEPE มีวาฬนะครับ อยู่ข้างหลังแน่นอน นะครับ ซึ่งเป็นธุรกรรมมหาศาลเลยที่สร้างความวุ่นวาย ให้กับราคาของ PEPE นะครับ และเขาบอกว่ารวมประมาณครึ่งหนึ่งของอุปทานโทเค็นทั้งหมด ก็มีการทำธุรกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ ในกรอบเวลาอันสั้นด้วย ก็แสดงว่าการทำธุรกรรมนี้มันมีแบบแผนมันมีระบบแล้วตั้งแต่แรก และตัว PEPE นะครับ ก็ได้สร้าง ที่อยู่ใหม่หรือกระเป๋าขึ้นมาใหม่จำนวนเยอะมากๆ อันนี้เป็นข้อมูลออนไลน์นะครับ เนื่องจากว่า วาฬน่ะได้ทำการเพิ่มกระเป๋า รวมถึงมีวาฬเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ ในตัวของเหรียญ PEPE เพื่อจะทำให้ค้นหาประวัติ ข้อมูลหรือธุรกรรมเนี่ยยากขึ้น PEPE นะครับ จากวาฬตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ได้สร้างธุรกรรมขนาดใหญ่อย่างเดียว อันนี้คือเป็นการเก็งกำไร เขาสร้างธุรกรรมขนาดเล็ก นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยคือเอาเข้าไปใน liquidity pool นะครับ คือมีการขายออกไป นะครับ เป็นจำนวนเยอะ ซึ่งเขาก็จะจัดนะครับ แต่ละกระเป๋าเนี่ย มี PEPE จำนวน เหรียญเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ใช้มูลค่าเท่าไหร่ เขาบอกว่ากระเป๋าที่สร้างขึ้นใหม่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ใบ ในแต่ละใบเนี่ยก็จะมีประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ เพื่อจะทำการ เล่น ช่วงสั้นนะครับของ PEPE ส่วนธุรกรรมใหญ่เนี่ยเขาบอกว่ามีกระเป๋าในกระเป๋ามีมากกว่า สิบ ล้านเหรียญ นะครับ หรือ สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ เพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ ในการในช่วงที่มันมีการเก็งกำไรอย่างมหาศาลเนาะ ในช่วงนั้นก็ทำทั้งธุรกรรมขนาดย่อม ทำทั้งธุรกรรมขนาดใหญ่ ฉะนั้นกระเป๋าต่างๆนะครับ คือมันไม่เคยทำธุรกรรมมาก่อน เนาะ แต่ว่าวาฬเนี่ยใช้วิธีในการสร้าง กระเป๋านะครับ โดยทำธุรกรรมระ ระดมทุนที่มอบจาก Ethereum หรือ อี ที เอช นะครับ สำหรับในการซื้อจำนวนเหรียญ นะครับ ก็คือใช้ธุรกรรมนะครับ พวก Uniswap อะไรพวกนี้ นะครับ เพื่อจะทำการ ซื้อ PEPE เข้าไปเติมแต่ในกระเป๋านะครับ ผ่านช่องทางของ Ethereum นั่นเอง ฉะนั้นตอนนี้นะครับ ทางซาชาเขา มีการวิเคราะห์จากข้อมูล On-Chain ข้อมูล On-Chain ก็มาจาก Etherscan นั่นแหละ นะครับ เราก็บอกในช่วง สิบสี่ เมษายน ช่วงที่ PEPE พีคมากๆ สูญหาย สาม ตัวเลยนะครับ ช่วงนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เป็นของ จี เอ็ม ที กระเป๋าเงินธุรกรรมนะครับ ก็มีการบันทึกไว้นะครับ แล้วก็มีการปั่นราคาขึ้นครั้งใหญ่ ฉะนั้นการทำธุรกรรมนะครับ รายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่า ธุรกรรมเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีใน Ethereum นะครับ หรือ Etherscan นะก่อนที่จะซื้อ PEPE มีประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หก อี ที เอช ไหลเข้าไปสู่กระเป๋าของ อี ที เอช เนี่ย นะครับ แล้วดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรนะ นะครับ แต่เขาบอกว่าตรงนี้มันเหมือน Flick Flow นะครับ โดยใช้ไอ้ธุรกรรมของ Ethereum นะครับ เพื่อจะปกปิดเม็ดเงินจริงๆที่เข้ามานะครับ ทำให้พอเวลาออกมาวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับ ตัววาฬอะไรที่เกี่ยวกับ PEPE เนี่ย ในช่วงเดือนเมษาคนไม่ได้รู้จัก PEPE นะครับ แล้วพอจะมาวิเคราะห์ธุรกรรมหรือว่าติดตามว่า PEPE เป็นยังไงเนี่ย คนก็ซื้อไม่ทันแล้ว โดย กระเป๋าใหม่ๆนะครับที่ใช้ในการลงทุน PEPE นะครับที่ใส่ห้าสิบดอลลาร์เนี่ย นะครับ มันมาพร้อมกับตอนช่วงของเวลาของราคา PEPE นะครับมีการเพิ่มขึ้น แล้วก็มี กระเป๋าเล็กๆเนี่ย เข้าไปถือจำนวนมากนะครับคือมีหลายกระเป๋าละกระเป๋าละห้าสิบดอลห้าสิบดอลอย่างนี้ นะครับแล้วเขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นต้นเหตุของการ เหมือนคล้ายๆกับ rug pull นะครับทำให้ราคาเนี่ยรูดลง และถ้าเกิด ศึกษาข้อมูลให้ลึกไปนะครับก่อนที่จะมีการ liquidity pool หรือการ rug pull หรือจะเรียกอะไรดีนะครับในการทำลายราคาของ PEPE ละกันเขาบอกว่ากระเป๋าเดิมอ่ะมันมีอยู่ห้าสิบเจ็ดใบ นะครับแต่แหล่งที่มาของของเม็ดเงินหนาๆจริงๆอ่ะ มีแค่ไม่กี่ใบนะครับมีแค่แปดแห่งเท่านั้นเอง นะครับที่เป็นเม็ดเงินใหญ่ๆนะเพื่อจะทำธุรกรรมในการแบบว่าเล่นแล้วก็ พอตลาดมัน ไอราคามันเริ่มร่วงนะครับโดยเฉพาะ บี ที ซี PEPE ก็ร่วงลงตามนะครับก็ค่อยมีการแบบดึงเม็ดเงินเนี่ยออกจากกระเป๋านั่นเอง เขาบอกว่าไอ้เม็ดเงินน่ะนะครับที่ทำการแบบซื้อขายซื้อขายแบบใช้เงินร้อนนะนะอันนี้เขาเรียกว่า Flick Flow นะครับมีประมาณสิบสามใบ นะครับเพื่อจะทำการ ดึงเงินออกนะครับแล้วราคา PEPE ค่อยๆร่วงเนี่ย เขาบอกว่ามันมีประมาณสิบสามใบ รวมถึง มันมีวาฬอยู่กลุ่มหนึ่ง คือวาฬกลุ่มนั้นแหละนะครับไปสร้างกระเป๋าใน Uniswap ถึงสามสิบสองใบ นะครับเพราะมันเป็นเม็ดเงินมหาศาล และเขาก็มีการสลับในการใช้ ระหว่าง Uniswap กับตัวของ Ethereum ที่เป็นโปรโตคอล นะครับ เป็นการดึงเม็ดเงินกันทำให้ธุรกรรมเนี่ยมันมีการตรวจสอบเนี่ย จับยากนะครับต้องใช้เวลา แล้วเขาบอกงี้นะครับเมื่อมีการสังเกต อี เอ็น เอส นะ ก็สอบไอ สอบสวนเรื่องของการผสมผสาน นะครับโดยเฉพาะกระเป๋าเนี่ย ก็ใช้ชื่ออย่างเช่น beautiful barbie dot eth นะครับแล้วก็ อ่าเป็นอีกกระเป๋าคือ อ่า dance นะครับ barbie dot eth อย่างนี้เป็นชื่อแปลกๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยเขา เขาสะกดยังไงไม่รู้ของเขาแหละขนาดใช้คำบาร์บี้ก็ยังสะกดผิดเลยนะครับบ่งบอกว่า กระเป๋าพวกนี้ เป็นกระเป๋าของเจ้าของโครงการ ซึ่งนะครับ ไอชุมชนเนี่ยของคริปโตใน Twitter Telegram แล้วก็ Discord นะครับก็ประเมินว่าบุคคลเนี้ย ก็มี มีปฏิสัมพันธ์กับชุมชน นะครับแล้วก็มีการตรวจสอบธุรกรรมกันนะตั้งแต่ประมาณ สองร้อยถึง สองหมื่น ดอลลาร์นะครับในการประ ไอการประเมินนะไอการโยกย้ายธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะครับตรงนี้ก็ ทำให้เราเห็นนะครับว่า ตัวของ PEPE แล้วก็ อ่าเจ้าของโครงการเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แต่ผมก็ย้ำนะครับว่า ไอ้เม็ดเงินที่ออกไปเนี่ย มันไปลงกับเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อพอน นะครับ หรือพาวก็ได้ จะเรียกไงก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญโครงการเดียวกัน นะครับ แต่พาวเนี่ยจะทำเรื่องของ Exchange หรือ เด็กซ์ นะครับ แต่ตัวของ PEPE ทำ เอ็น เอฟ ที นะครับ เป็นเหรียญปั่น ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้ แต่มีการดึงเงินจริงแหละ นะครับ แล้วเม็ดเงินมันไปที่ไหนก็คือโปรเจกต์ใหม่ นะครับ ถ้าเกิดได้ตรวจสอบกันดีๆแล้วนะ เรื่องของ PEPE เอาแหละ เดี๋ยวเราไปรับชมข่าวต่อไปด้วยกัน มารับชมในฝั่งของข่าว Warren Buffett ด้วยกันนะครับ Warren Buffett เราก็พอรู้อยู่แล้วนะครับ เขาแอนตี้ Bitcoin จะตาย หรือ บี ที ซี จะตายนะครับ เขาบอกว่า บี ที ซี ไม่มีมูลค่าจริง นะครับ แล้วก็เป็นข้อกังขาของชุมชนที่คริปโต นะครับ ว่าคนเนี้ย คือ ได้ออกมาหลายข่าวแล้วแหละ ต้องมีส่วนได้ส่วนเสียกับคริปโตแน่ นะครับ เขาก็ได้รับความนับถือจาก Oracle of Omaha นะครับ เนาะ ฉะนั้น บัฟเฟตต์นะครับ ถ้าเกิดใครได้ดูการลงทุนของเขาจริงๆเนี่ย ก็เป็นเทรนด์กระแสใหม่แหละ เขาเริ่มลงทุนใน รูปแบบของ วี ไอ นะครับ แต่รูปแบบกับคริปโต นะ ที่เขาเปิดเผยนะครับ ผ่าน กองทุนของเขานะครับ ที่ชื่อว่า Berkshire Hathaway นะครับ ตัวนี้ ซึ่งได้ลงทุนประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ ใน Nubank ซึ่งเป็น ฟินเทค อยู่ในบราซิล เขาบอกว่าหลังจากมีการเสนอหุ้น ไอ พี โอ นะครับ กองทุนของ Warren เนี่ยได้ลงทุนเพิ่มเติมอีกประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ใน Nubank นะครับ มีการลงทุนทั้งหมดประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ มูลค่าของสถานะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ใน เงื่อนไขของกองทุนนะครับ เขาก็ไม่ได้ซื้อขายหุ้นใดๆ นับตั้งแต่สิ้นสุดในไตรมาสที่สอง ฉะนั้น Nubank นะครับ อันนี้ที่มาจาก Google Finance Nubank ก้าวกระโดดเข้ามาในตลาดคริปโตนะครับ และก็ Nubank ก็ได้สร้างเหรียญตัวเองมา ชื่อว่า NuCoin นะครับ เมื่อประมาณต้นปี ก็มีการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ไม่ได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับ แต่ด้วยราคาหุ้นเนี่ย มีการเพิ่มขึ้นกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี ก็เป็นผลงานการตลาดของ Nubank นะครับ แล้วก็ได้รับทุนมาจาก Warren Buffett ด้วย นะครับ ในการเข้ามาซื้อหุ้นนะนะ ทำให้ผมว่ามีนักลงทุนหลายคนเนี่ยสนใจเหมือนกัน ซึ่งในรูปแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามีคนหลายคนปฏิเสธนะครับ ว่า Warren Buffett เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคริปโต แต่ดูจาก Nubank นะครับ และความเชื่อมโยง เป็นไปได้นะครับ ที่ Warren Buffett เขารู้แล้วว่าเทรนอะไรจะมา ก็มีคนหนึ่งนะครับ ชื่อ Paul Tudor นะครับ คนนี้ก็เป็นผู้จัดการกองทุน Hedge Fund เหมือนกันนะครับ ก็มีประสบการณ์ คนนี้รัก Bitcoin มาก นะครับ เขาบอกว่าฉันรัก ทองคำและ Bitcoin นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยอาจได้รับส่วนแบ่ง portfolio นะครับ มากกว่าในอดีต แล้วก็ เขาจะมีการท้าทายด้วยนะครับ เพราะการถือ Bitcoin เนี่ยเป็นการ บอกเป็นนัยยะนะครับว่าเงินดอลลาร์เนี่ยเขามั่นใจในเงินดอลลาร์น้อยลง เนาะตรงนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า ทิศทางเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่นักลงทุนตื่นรู้แล้วล่ะนะครับ คนที่ มีสติปัญญามีศักยภาพเขาก็รู้ว่าเทรนอะไรกำลังจะมา เขาจะต้องลงเม็ดเงินที่ตรงไหน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ข่าวมีอยู่ประมาณนี้ ก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ เอาไว้ให้นะครับสำหรับกลุ่มของชิบะแล้วก็ PEPE ฝากกระดาน OKX ไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นกระดานที่ ช่วย กระจายความเสี่ยง นะครับ เพราะว่า Binance ก็เสี่ยงเนาะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้ยินข่าว FUD เกี่ยวกับ OKX เท่าไหร่ ก็เป็นอีกกระดานหนึ่งที่ คุณสามารถที่จะเลือกกระจายความเสี่ยงได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า ตัวของชิบะนะครับ แล้วก็ PEPE จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี
กระดาน OKX กระดานอันดับสองของโลกคริปโต วันนี้ผมนำเสนอนะครับสำหรับ BitTorrent หรือ บี ดี ที ซึ่ง อัตราการ stake เนี่ย มีดอกเบี้ยสูงที่สุดนะครับถึง ยี่สิบจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าคุ้มสุดๆสำหรับกระดานอันดับสองของโลกคริปโต